อาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่แล้ว
อาทิตย์ที่แล้ว เอามาหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
นี่เป็นฟอร์มกอ คือฟอร์มจะใกล้เคียงกันมากครับ
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทช้างชมพูนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท ค่ะช้างชมพู
ครับผู้ติดตามช่อง YouTube มือใหม่ลุยสวนนี่ก็มาที่ร้านทรัพย์ทวีพันไม้นะครับมา วันอาทิตย์ของเรา แม่ค้าพร้อมยัง
อ่าพร้อมแล้วค่ะ
สวัสดีครับ นี่วันนี้แม่ค้า แต่งตัวมา ขายกับต้นไหนมั่งสีต้นไม้อะ
นู่นค่ะสีแดงเลย
โน่น โน่นสีโน่น เดี๋ยวเราจะบอกก่อนนะครับ เนี่ยข้างหน้านี้ เป็นต้นไม้มาใหม่หมดนะ ใหม่หมดเลยครับ นี่ครับมาแนะนำตัวก่อน
ค่ะ
เอาโทรศัพท์วางไว้ก่อนได้
อ่าร้านทรัพย์ทวีพันไม้นะคะร้านที่สอง
เอาโทรศัพท์วางไว้ตรงไหนก่อนเอา
วางใส่กระเป๋านี่แหละบางบางต้นก็จำไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์
ร้านทรัพย์ทวี
ค่ะทรัพย์ทวีพันไม้นะคะร้านที่สองซ้ายมือค่ะตลาดต้นไม้
อ๋อบางต้นก็จำไม่ได้อยู่ในโทรศัพท์ต้องเอามาเป็นโพย นี่นะครับเพื่อนๆ
<laughs> มาใหม่เยอะ
ไอ้นี่มาใหม่หมดนะนี่
ค่ะ
เชลนี่หนึ่งเชลมาใหม่หมดเสน่ห์จันทร์
มาใหม่มา
ที่เด็ดก็ นี่ครับยังไม่บอก นี่ก็มาใหม่เชลที่สอง
มาใหม่มาใหม่
เชลไม้ด่างที่สาม
ไม้ด่างก็เป็นช่วงเก้าชั้น
นู่น เราเริ่มต้นไหนก่อน
เสน่ห์จันทร์มะเริ่มจากเสน่ห์จันทร์เลยไหม
อ่ะ ไล่มาจากฝั่งโน้นดีกว่า
อ่ะตรงนู้นดีกว่าเนาะมาใหม่หมด
มา เดี๋ยวให้ดูหน้าร้านก่อนแม่ค้าเดินมานี่
กุหลาบก็มาเยอะ
เดินเดินมาบอกหน้าร้านก่อน บอกคร่าวๆก่อน ไอ้ตัวนี้กุหลาบก็ยังอยู่ราคากี่บาทแม่ค้า
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทมาใหม่วันนี้ล็อตนี้มาใหม่หมดเลย
เดี๋ยวไอ้พวกนี้เราเก็บตก
ค่ะ
คลิปสุดท้ายนะครับ มา
อันนี้ก็มาเติมนะมีมาเติมบ้างมาใหม่บ้าง
มาเติม เดี๋ยวเราไปไปพวกตัวท็อปก่อน
ค่ะ
นี่นะ
อันนี้มาใหม่
อันนี้ขายดีมาก
ใช่ครั้งที่แล้วหมดแล้ว
นี่เพื่อนๆคนทำไมเขาชอบซื้อกันจังเนาะ
ชอบขายไม่ไม่พอขายเลยทีที่แล้ว
นี่นี่เห็น เห็นรูปแม่ค้าอยู่ในวงกลมนี่ด้วย
ใช่ใช่
นี่ครับ
<laughs> ไหน
เดฟกระเป๋ากี่บาท
กระเป๋าร้อยแปดสิบ
หนึ่งร้อยแปดสิบอันนี้มาใหม่นะอันนี้ขายดีมากเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่อันนี้ลูกค้าจองก็มี
เขาชอบซื้อไปคนละคู่เนาะ
ใช่อย่างละคู่ละคู่
อย่างละคู่นะครับเพื่อนๆไม่รู้ความเชื่อเขายังไงครับ
ใช่รอบที่แล้ว อ๋อ อ๋ออ๋อลูกค้ามาเอาเสน่ห์จันทร์จองไว้จนไม่พอจะขาย
ไหนเอาเสน่ห์จันทร์ตัวไหนไปดูกัน
เสน่ห์จันทร์เงิน ที่เขาเรียก
เดี๋ยวให้แม่ค้าไปดู
อันนี้เข้ามาตั้งแต่คราวที่แล้วแล้วพี่
เอาเหรอ
นั่นไงที่ที่พี่บอกเขามาเอา
ไหนต้นไหนที่เขาซื้อไปครับ กระถางกี่บาท
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยสิบบาท นี่นะครับนี่ใช่ไหมชุดนี้ห้าร้อยสิบใช่ไหม
ค่ะอันนี้ครั้งก่อนยังไม่ส่งให้ลูกค้าเลยใช่พี่
วันนี้สวยมากเลย มา เดี๋ยวเรามา มาดูต้นไม้ของเราดีกว่า ให้แม่ค้า มาเรามา ของเราดีกว่าไหมคะเดี๋ยวให้พ่อค้าขายของไปก่อนพ่อค้าขายขายขายเป็นไหมเนี่ย
ขายเป็นขายเป็น
ไม่ใช่ไปลดราคาให้เขาหมดนะ
จัด
มา เราเริ่มต้นเชลนั่นดีกว่า
โอเคค่ะด้านหน้านี่เนาะ
นี่ไอ้ต้นเนี่ยขายดีที่สุดเนาะแม่ค้าเนาะ
นี่เอามาเนี่ยหมดแล้วนี่เอามาอีกสีแดงสีแดงขายดีมากสีแดงขายดีมาก
ไอ้ตอนนั้นอาทิตย์ที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
อาทิตย์ที่แล้ว
แล้ว
เอามาหมดแล้ว
หมดแล้วค่ะ
นี่เพื่อนๆไอ้นี่มาใหม่นะไม่ใช่จะเอาแต่ของเก่ามาขายนะ
ค่ะแต่ไอ ไอเนี้ยของของเก่าแหละไอเนี้ยมันนี่สามสี
อันนี้ของเก่า
ใช่อันเนี้ยใหม่หมดเลย
แม่ค้าลองบอกดิ
ตอนนี้ใหม่หมดเลย
ไอ้พวกสีเนี่ยอันไหนขายดีสุด
สีนี้เนาะ
ที่เป็นสีแดงอ่ะ
สีแดงเนาะมีสุขสมเจปอง
ขายดีสุดใช่ไหม
ใช่ค่ะสุขสมเจปองแล้วก็ช้างแดง
ช้างแดงมาอันดับสอง
ค่ะแล้วก็จะเป็นพวกเอ่อ Super Red
Super Red อันดับสาม
ค่ะเนี่ยสีแดงเนาะ
เราจะดูเฉพาะในร้านนี้ครับที่เขาขายดีมาเริ่มต้นเอาอัญมณีก่อนเลย
ค่ะ อัญมณี
ยกมากระถางหนึ่ง
อ่า อัญมณีเหรออ่ะมาเซลให้ละกัน
มาใครยังไม่มีอัญมณีสามสี
ห้าร้อยห้าสิบ
ปกติหกร้อยห้าสิบ
ค่ะห้าร้อยห้าสิบบาทอ่ะส่งฟรีให้
ส่งฟรีไหม เดี๋ยวก่อน ลดไปกี่บาทหนึ่งร้อยห้าสิบส่งอีกเจ็ดสิบ
ไม่รู้เหมือนกัน
ลดไปเกือบสองร้อยเนาะ
อ่ะลดลดให้ลดให้
สามกระถาง
ค่ะ
แม่ค้าลดให้ครับ
ห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยสิบบาทส่งฟรีอัญมณีสามสีจากราคาหกร้อยห้าสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ว่างแค่นี้แหละ
เหลือสามกระถางนะครับ
ค่ะ
มา ต้นไหนอีก
แล้วก็มี Super Red
Super Red
ค่ะพี่คะ ขอบคุณนะคะมาอุดหนุนใหม่นะ ค่ะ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 
Super Red
ค่ะซุปเปอร์เรด
กระถางใหญ่มาก
ใหญ่มาก
นี่เหมือนเสื้อแม่ค้าเลย
ค่ะ
Super Red
สองร้อยห้าสิบ
กระถางใหญ่กว่าเก่าไหมอาทิตย์ที่แล้วอ่ะ
กระถางใหญ่ ค่ะกระถางใหญ่
ถางกี่นิ้ว
อ่าอันนี้น่าจะสิบนิ้วเนาะ
น่าจะสิบนิ้ว Super Red
เพราะว่ามันมีสามต้นในหนึ่งกระถางในกระถางนี้มีสามต้น
Super Red ไอตัวนี้ถือว่าอโกนิมาที่ขายดีในร้านนี้เหมือนกันนะเพื่อนๆ
ค่ะ ใช่ Super Red
Super Red
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบบาทนะครับอันไหนมีส่งฟรีบอกด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยวมันหนักเนาะมีค่าส่งให้อย่างนี้เลยมีค่าส่ง
สองร้อยสิบบาท
หกสิบบาท
ค่าส่งหกสิบส่งทั้งกระถางอันนี้ใช่ไหม
หกสิบบาทค่ะใช่ใส่ให้อย่างนี้เลยค่ะ
ส่งไปแบบนี้เลย
ใช่แบบนี้เลยไม่ตุ้มรากไม่เอียงกระถางไม่ย่อกระถาง
นะครับ ได้มากี่ถาง ได้มากี่กระถางชุดนี้
หนึ่งสอง สามสี่ห้า
ได้มาห้ากระถางนะครับ
ค่ะมาห้ากระถาง
มา Super Red ต่อไปก็
เป็นสุขสมใจปองเนาะเออไม่ใช่ <laughs> ช้างแดงค่ะช้างแดง
ช้างแดงต้นนี้
ช้างแดงสองร้อยเก้าสิบ
ช้างแดงสองร้อยเก้าสิบช้างแดงต้นใหญ่มากเลยเนาะ
ต้นใหญ่ต้นใหญ่
ช้างแดงต้นนี้ใหญ่มากเลยนะ
ครั้งที่แล้วหมดแล้วกำลังรอส่ง
เดี๋ยวเราพาไปดูไอ้ต้นที่เราส่งเมื่อกี้
ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะสองร้อยเก้าสิบ
นี่ครับช้างแดง
สองร้อยเก้าสิบบาทเนี่ยค่ะ
เหลือกี่ได้มากี่กระถางนับ
มีหกกระถางค่ะ
เผื่อมีคนเหมามีอยู่หกกระถางนะ
ใช่นี่ใหญ่ๆเลยใหญ่ๆ
ช้างแดง อันนี้ช้างแดงเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะช้างแดง
ต้นใหญ่มาก
ค่ะ
มาต่อไปเลยครับ
ช้างแดงช้างแดงสุขสมเจปอง
นี่ไอ้ตัวเนี้ยผมเห็นคนซื้อกันเยอะ
ค่ะ
ทำไมเขาชอบกันเดี๋ยวผมขอดูหน่อย
รอบนี้ได้มาน้อยที่สวนอ่ะ จำนวนไม่พอค่ะที่สวนมีจำนวนไม่พอก็เลยรอบนี้ได้มาน้อยเนาะ
ยกด้วย ยกต้นไม้ด้วยแล้วพูดด้วย
อ่ะ นี่นะคะ
รอบ
ในหนึ่งกระถางมันมีสองต้นใช่ได้มาน้อยใช่ค่ะสวนมันมีไม่พอ
รอบนี้ได้มาน้อยในสวนมีไม่พอนะครับ สุขสมใจปอง
ค่ะ สุขสมเจปอง
คนซื้อเยอะนั่นเนี่ยโอ้
ค่ะต้นเนี้ยสองร้อย
นี่นี่เพื่อนๆไอ้ตัวนี้ใบแปลกกว่าเขาเลย
ค่ะ กาหรือเปล่าเออ ใช่เนาะ
นี่เพื่อนๆนี่เอาตัวนี้เลยแม่ค้าไม่ต้องเก็บไว้หรอก
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เอฟซี เอาตัวนี้นะใครที่ยังไม่มีนี่ ดูตามรูปนะ กระถางอื่นไม่มีแบบนี้นะ
ค่ะสองร้อยเก้าสิบบาท
สองร้อยเก้าสิบบาท
ค่ะ อันนี้สองร้อย
ตัวนี้สองร้อย
ค่ะต้นเล็ก
เหลือกี่กระถางไหมคะ
อันนี้อันเดียว มีอันเดียว
ไม่ใช่สุขสมอ่ะได้มากี่กระถางสาม
ได้มาสามไหมสามสามสามกับตัวนี้แหละ
หนึ่ง
อันเนี้ย
สี่
อันเนี้ยของนี่ของแม่ค้าเอง
แม่ค้าขายไหม
แม่ค้าถ้าใครอยากได้อ่ะเพราะว่าแม่ค้าเปลี่ยนกระถางให้นะ เดี๋ยวเช็ดให้สะอาดสะอาดเนาะ
กี่บาท
อันนี้เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบ
ทำไมถึงสี่ร้อยสิบลองอธิบายหน่อย
ต้นใหญ่ มันต้นใหญ่แล้วก็แม่ค้าเปลี่ยนกระถางกระถางนี่เจ็ดสิบบาทละ
กระถางนี้เจ็ดสิบบาทนะเพื่อนๆแล้วก็
ใช่แล้วก็เลี้ยงมา
แล้วก็ต้นใหญ่
ขายต้นใหญ่กว่าตัวนี้
อันนี้ต้นแม่ค้าเลี้ยงเองนะเพื่อนๆ
ใช่เลี้ยงเองเนี่ย ถ้าแม่ค้าเลี้ยงเองนี่สี่ร้อยห้าสิบบาท
สี่ร้อยเท่าไหร่ สี่ร้อยสิบบาทนะครับ
แม่ค้าเลี้ยงเอง
ส่งพร้อมแบบนี้จะไหมกระถางสีขาว
ค่ะส่งให้กระถางได้เลยค่ะ
นี่ครับ สวยงามมาก
อันนี้ช้างแดงต้นเล็ก
ช้างแดงต้นเล็ก
อ่ะให้ไปร้อยเดียวอ่ะ
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะ
นี่ครับช้างแดง
ค่ะช้างแดง
เออเพื่อนๆนี่ใครที่ยังไม่มีนะ
ค่ะ
เอาต้นเล็กนี่ไป
จะมีช้างชมพูด้วยมามาใหม่
อ๋อเดี๋ยวเขาเราไปดูกัน
ค่ะ
มาไล่ไล่อโกนิมาไปเลยคลิปนี้ก็เป็นอโกนิมาไปเลยดีกว่า เนาะ
สวย
นี่ให้ดูกัน
สวย
คลิปนี้ก็จะเป็นเพื่อนๆอยากให้ทำคลิปอโกนิมานะครับ
ค่ะ
ใช่ไหมแม่ค้า
ใช่ใช่ค่ะ
อโกนิมาเดี๋ยวคลิปนี้ก็จะเป็นอโกนิมานะร้านทรัพย์ทวีพันไม้ส่งทั่วประเทศไทย
มา ค่ะ
ไม่มีเก็บเงินปลายทางมาเริ่มต้นต้นแรกเลย
นับเงินนับทอง อันนี้
ชื่ออะไรนะ
นับเงินนับทองค่ะ
ยกยกด้วย
อ่า นับเงินนับทองเนาะ
อ่า
อันนี้แม่ค้าไปคัดมาเองเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเลือกลายที่มันแบบ กัดสีแล้วอะไรอย่างนี้
มันเป็นชมพูเพื่อนๆ
ใช่ ชมพู
อโกนิมานับเงินนับทอง
นับทองค่ะ
อโกนิมาชื่อแบบนี้เขาเป็นไม้มงคลด้วยไหมครับ
ใช่ค่ะ นับเงินนับทองค่ะไม้มงคลนับเงินนับทอง
อ๋อนี่ครับ เพิ่งเคยเห็นเพื่อนๆนับเงินนับทอง
ใช่ ค่ะ
แบบนี้กี่บาท
หนึ่งร้อยสามสิบบาท
หนึ่งร้อยสามสิบบาทเพื่อนๆนับเงินนับทอง
เท่านั้น นับเงินนับทองร้อยสามสิบ
นี่เพื่อนๆชอบเหมาไป
ใช่
เก็บไว้ให้เพื่อนคนอื่นเขาซื้อมั่งนะเพื่อนๆนี่
สวย สวย อันนี้ไปเอาที่สวนก็เลยได้มาถูก
หนึ่งหกเก้าเก้ากระถาง
เก้าได้มาเก้ากระถาง
มาเอาโกนิมาก่อนเลย
ค่ะ อันนี้จะเป็นช้างชมพูนะคะ
ช้างชมพู
ช้างชมพูในหนึ่งกระถางเนี่ยมันมีสามต้นเลย เป็นฟอร์มกอนะ
ช้างชมพูหนึ่งกระถาง
ค่ะ
มีสามต้น
ใช่สามต้นเลย
เมื่อกี้มีช้างแดงแล้วใช่ไหม
ค่ะ อันนี้ช้างชมพู
ต้นนี้ช้างชมพู
ค่ะ
ช้างชมพูกี่บาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาทเพิ่งเพิ่งเคยเอามาใช่ไหม
ใช่ใช่เพิ่งเจอเพิ่งเจอเพิ่งไปเห็นมานี่
เพิ่งเจอ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เนี่ย ฟอร์มใหญ่ๆเลย ร้อยห้าสิบนะคะ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ไม่ได้แพงมากเนาะค่ะ
ฟอร์มใกล้เคียงกันนะ
ใช่
นะครับเพื่อนๆบางต้นก็นี่นี่นี่ไอตัวนี้
นี่ก็สวย นี่สามต้นสามต้นหมด
เพื่อนๆเอาต้นนี้นี่ เอาต้นที่แม่ค้าถือนี่ครับ
สวยทุกต้น สวยทุกต้น
ถ้าฟอร์มก็ คือฟอร์มจะใกล้เคียงกันมากครับ
ใช่
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทช้างชมพูนะครับ
ร้อยห้าสิบบาท ค่ะช้างชมพู
นี่ใครที่กำลังสะสมนะตัวนี้เป็นตัวมาใหม่นะ
ใช่มีเจ็ดกระถางเนาะ
มีเจ็ดกระถางนะครับ
เจ็ดกระถางแล้วก็ซับเจ้าสัว
ซับเจ้าสัว
ลองเอามาดูซับเจ้าสัวจะจะอยู่ที่สามร้อยแปดสิบ
ซับเจ้าสัว
ค่ะ
ซับเจ้าสัว กี่บาท
สามร้อยแปดสิบค่ะ
สามร้อยแปดสิบบาท
นี่ราคายังไม่ลงเลยนะซับเจ้าสัว
ซับเจ้าสัวชื่อชื่อเขาเป็นมงคลมากครับ
ใช่ค่ะซับเจ้าสัว
ราคาก็ไม่ลงสักทีนะครับ
ใช่สีแดง
ซับเจ้าสัว
แดงออก แดงออกเชอรี่เชอรี่นะคะ
แดงออกเชอรี่เชอรี่นะครับ
ไม่ได้ว่าแดงแจ๊ดนะคะแดงออกเหมือนเชอรี่อ่ะแดงแบบยังไงอ่ะ
สามร้อยเก้า
แดงช้ำๆค่ะสามร้อยแปดสิบบาท
สามร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะ
มา
ปึ๊บ
แม่ค้าไล่ฝั่งนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยเดินไปออมฝั่งโน้น
ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ อ่าอันนี้เอามาเพิ่มนะคะรอบที่แล้วหมดไปละ
มา ไอตัวเนี้ยเป็นมาใหม่หมดนะ shelf เนี้ยเพื่อนๆแล้วก็
ใช่มา
shelf นี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
เราจะไล่อโกเนมาให้หมดก่อน ทางร้านนี้นะครับอโกเนมามาใหม่
อ่ะอันนี้จะเป็นอัญมณีสองสีนะคะ
มา อัญมณีสองสี
ค่ะคือในในกระถางเนี่ยมันจะมีทั้งอัญมณีขาวอัญมณีขาวนะคะ แล้วก็จะเป็นอัญมณีแดงใช่อันนี้อันนี้ขาว
ไหนสีขาวอันนี้ คือคือ ไม่ใช่เขาเป็นต้นเดียวกันใช่ไหม
คนละต้น <laughs> แม่ค้าปลูกสวนใส่รวมกันเลย
คนละต้น อ๋อคนละต้นเพื่อนๆมันไม่ใช่แบบต้นเดียวกันแล้วมีใบสองใบนะ
ใช่เผื่อใช่ไม่ ค่ะไม่ต้องไปซื้อแยกนะเอา
ไม่ต้องไปซื้อแยกอัญมณีสองสี
<laughs> ค่ะมีอ่าอันนี้นี่ขาวอันนี้แดงเนาะรวมกันเลยค่ะ
ขาว แดง อัญมณีขาวกับแดงรวมกัน
ใช่ค่ะ ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับอัญมณีสองสีขาวแดง
ใช่ รอบนี้ได้มาห้ากระถาง
หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
เอามาเพิ่มห้ากระถาง
นี่ครับห้ากระถางนะครับ
แล้วก็จะมีอัญมณีแดงเผื่อคนอยากได้อันนี้อ่ะ
อ๋ออันนี้อัญมณีแดงเดียวๆเจ็ดสิบบาท
ค่ะ เจ็ดสิบบาท เจ็ดสิบบาท
อัญมณีแดงถูกที่สุดแล้วมั้งเนี่ย
ค่ะ ใช่
ในร้านนี้ใช่ไหม
แต่สวยนะค่ะแต่ก็สวยนะ
ไม่ใช่ถูกสุดก็ตัวนี้มั้งเจ็ดสิบ
มีมีมีถูก ถูกยี่สิบบาทสามสิบก็มีสามสิบบาท
อโกนิมาน่ะ
มาอ๋อแล้วโกมิน่าไม่มีค่ะ <laughs> มี
ไม่ใช่ในร้านเนี่ยถูกสุด
อ๋อใช่ใช่เจ็ดสิบบาทใช่ค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหมเจ็ดสิบบาทครับเพื่อนๆนี่ครับ
เจ็ดสิบบาท ค่ะ
นี่ครับ
เจ็ดสิบบาท
มา แม่ค้านี่อันนี้เนี่ยสวยจัง
อันนี้มีโชค มีโชค
เหมือนกันไหมเนี่ย
ได้มาแค่สองเหมือนกัน
เพื่อนๆเหมือนเหมือนในนั้นเลย
ค่ะรอบที่แล้ววางอยู่ด้านหน้าหมดไปละ
ความหน่อย
อ่ะ
เหมือนโชคเก้าชั้นมากเลยเพื่อนๆ
<laughs>
จริงนี่เอาลองดูจากชัดนะหน่อย น้องแม่ค้าเนาะ
ค่ะ
ใบเขาเรียวไงครับเหมือนโชคเก้าชั้นด่างเลยเพื่อนๆโอ้ตัว
แล้วก็ใบเขาจะ สูงตรง
ตัวนี้สวยครับ
งามมากค่ะ
มันเหมือนใบแบบโชคเก้าชั้นครับเพื่อนๆ
สวยใบก็
เหลือกี่กระถาง
ได้มาสองเอง
สอง ผมว่าต้องแย่งกันซื้อแน่นอนเลย
เพราะว่ารอบที่แล้วหมดแล้ว
มันสวยจริงนะเพื่อนๆเนี่ย
สีเขาสวยเนาะ
เหมือนโชคเก้าชั้นเลยเนี่ย กี่บาท
สองร้อย
สองร้อยบาทมีสองกระถางเพื่อนๆ
สองกระถาง
ไหนตัวไหนอีก
อันนี้หลักทรัพย์
อโกนิมาหลักทรัพย์
ค่ะหลักทรัพย์
กี่บาท
หลักทรัพย์ร้อยยี่สิบบาท
หนึ่งร้อยยี่สิบบาท สวยนะเพื่อนๆนี่
ค่ะ
อโกนิมาหลักทรัพย์หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
ส่งให้อย่างนี้เลยนะ
ต้นแข็งแรงทุกต้นนะที่แม่ค้าเอามานะครับ
ค่ะแข็ง
เหมือนกันไหม
ค่ะเหมือนกันค่ะ
หลักทรัพย์เหมือนกัน
ทรัพย์เหมือนกัน
หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อ่ะมาลัยทอง น้องมาลัยทองยังอยู่กับเรา
มาลายทอง
ค่ะ
ตัวนี้ก็สวยนะครับ
สวยนะจริงๆ
เอาดูชัดๆนะเพื่อน
ค่ะ
กลมกลืนกับเสื้อแม่ค้าเลยนี่ครับ
ค่ะ <laughs> สวยสวยสวย
นี่ครับ มาลายทองกระถางนี้กี่บาท
ใบเขา สองร้อยห้าสิบ
มาลายทองสองร้อยสิบบาทนะครับมาลายทอง
ใช่ค่ะ
เหลือกี่กระถางมาลายทองมีกี่กระถาง
เมียนเดียว
มีกระถางเดียวเพื่อนๆโอ้ตัวนี้ต้นใหญ่กว่าเขาเลย
รวยลาบรวยลาบ
รวยลาบ
รวยลาบค่ะ
รวยลาบ
รวยลาบ
นี่ครับ
สวยมากใบเขาออกกลมๆค่ะ
รวยลาบใช่ไหม รวยลาบเพื่อนๆนี่ครับ
รวยลาบ รวยลาบ
ไอ
ค่ะ
ตัวนี้สวยงามมากเลยเพื่อนๆ
อยู่ที่
สองต้นนั่นเนี่ย
สองต้นในกระถางเนาะพี่เนาะ สามต้นนะคะสามต้น
สามต้น
ใช่สามต้น
กี่บาท
สองร้อยห้าสิบบาท
สามต้นในหนึ่งกระถางสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ใช่ค่ะสองร้อย
รวยลาบนะครับ
อ่ะ
มา
ปะ
ต่อไปก็
ปะ
ฝั่งนี้
นี่เนาะ
อโกดิมาก่อน
นี่มาก อะไรนะ กาแล็กซี่
อโกดิมาแกล็กซี่
สองร้อยค่ะ
แกล็กซี่เพื่อน
เลกาซี่โทษที
ๆเลกาซี่
เลกาซี่
เลกาซี่เพื่อนๆ
ค่ะเลกาซี่
สวยนะตัวนี้ โกดิมามันคล้ายๆกันนะครับเพื่อนๆ
สวย ใช่สองร้อย
แต่ผมเริ่มจะค่อยรู้จักแล้ว
<laughs> สองร้อยนะคะ
สองร้อยบาทเลกาซี่
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละตัวนั้นเนี่ยเฮงๆสวยงามมาก
เฮงเฮงอ่ะ เฮงเฮงมีสามต้นนะ
เฮงๆในกระถางหนึ่งมีสามต้นนะครับเพื่อนๆนี่เดี๋ยวให้ดูก่อนสามต้นแบบไหน
ค่ะ เฮง
นี่ เฮงเฮงกระถางนี้
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาท ลดห้าสิบบาทใช่ไหม
ใช่อ๋ออ่าลดให้อ่ะ
อ๋อลดให้หรือจะขายสองร้อยสิบ
ไม่ไม่สองร้อยแหละสองร้อยแหละ
สองร้อยพอเอาสองร้อยบาท
อ่า
มาซื้อที่ร้านสองร้อยสิบนะซื้อในคลิปสองร้อย
ค่ะ <laughs> ค่ะ นี่อะไรอ่ะนี่ พลอยชมพู
พลอยชมพู
พลอยชมพูเอาไปร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทพลอยชมพูเพื่อนนี่
ค่ะร้อยเดียว
โอ้ต้นนี้แปลกมากเนาะ
ค่ะพลอยชมพู
มันเป็นชมพูเพื่อน เนาะ
ตระกูลอโกมีนาสวย
มีกี่กระถาง
เหลือกระถางเดียวว่างกระถางเดียว
หนึ่ง พลอยชมพูสวยเพื่อนๆ
ค่ะ
เท่าไหร่นะ
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาทพลอยชมพูมีหนึ่งกระถางมีหนึ่งกระถางเพื่อนๆ
ค่ะ ค่ะครั้งที่แล้ว โพนำเงินนี่หมดไปทีนี้แม่เขาลูกค้าบอกว่าหาให้หน่อยแม่ค้าได้มาแค่สองกระถาง
ไอ้ต้นนี้คือต้นมาใหม่นะแม่ค้ายกมาด้วย
ใช่
โพน้ำเงินชุดที่แล้วเอามากี่กระถางหมด
ครั้งที่แล้วมาสี่
เอามาสี่หมด
ใช่ลองใช่เราเอาลองมาขายดูไงว่าลูกค้าจะชอบไหมทีนี้แบบอ่ะ ลูกค้าโทรมาสั่งเยอะ
โทรมาสั่งเยอะ
ทีนี้ ก็เลยได้มาแค่สองไม่รู้ว่าใครจองได้บ้างจำไม่ได้แล้ว
เลยได้มาแค่สอง จำได้ไหม
<laughs> จำไม่ได้เดี๋ยวโทรมาใหม่เนาะครั้งที่
เดี๋ยวก่อนนะบอกเพื่อนๆใครที่จองไว้
ค่ะ ค่ะโทรโทรมาเนาะ
โทรโทรมาใหม่นะ
แม่ค้าไม่ได้เมมชื่อไว้อะขออภัยด้วยนะคะ
แม่ค้าไม่ได้ แม่ค้าไม่ได้เมมชื่อไว้
ไม่ได้เมมชื่อไว้
ขออภัยด้วยนะครับอย่าโกรธแม่ค้านะโทรมาใหม่นะที่ดูในคลิปเนี้ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โพนำเงิน
ค่ะ
กี่บาทไหมคะ
ร้อยห้าสิบค่ะ
หนึ่งร้อยสิบ
ใช่ร้อยห้าสิบบาท
หนึ่งร้อยสิบบาทเพื่อนๆต้นใหญ่มาก
ใช่อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้กวักน้ำโชค
กวักนำโชค
ร้อยเดียว
หนึ่งร้อยบาท
ค่ะ
กวักนำโชคหนึ่งร้อยบาท
ร้อยบาทค่ะ
ชื่อเดียวกันไหม
ค่ะชื่อเดียวกัน
กวักนำโชคหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะมีอยู่สองกระถาง
มีอยู่สองกระถาง
ใช่
เพชรน้ำหนึ่ง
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 แม่ค้าได้มาแค่สองกระถาง
เพชรน้ำหนึ่งต้นนี้ฟอร์มสวยมากเลยเพื่อนนี่
สวยมากครั้งที่แล้วลูกค้าแบบชอบมากลูกค้าเหมาไปหกกระถางอ่ะ
ฟอร์มใหญ่ ฟอร์มใหญ่มาก มีคนเดียวเหมาไปหกกระถางอีกแล้ว
มีมีมีคนหนึ่งสองกระถางอีกคนหนึ่งหกกระถาง
มันเป็นกอเนาะไหมคะ
ใช่นี่ เขาจัดเป็นซุ้มๆสวยสวย
แต่แต่มันสวยจริงเนาะ ไอ้ตัวนี้สวยจริงเพื่อนๆมันเป็นสีขาวมีอยู่สองกระถางนะเพชรน้ำหนึ่งกี่บาท
มีอยู่สอง ร้อยห้าสิบ
ตัวเนี้ยหนึ่งร้อยสิบบาท
ใช่ร้อยห้าสิบบาทเราก็ส่งให้อย่างนี้เลย
ส่งให้กระถางอันนี้ด้วย
ใช่อย่างนี้เลย
เพื่อนๆหนึ่งร้อยสิบบาท
ไม่ย่อกระถางนะคะ
ไม่ย่อกระถาง
ส่งไปอย่างนี้เลย
มีสองกระถางนะเพื่อนๆนี่
ใช่ไหมคะลูกค้าชอบมาก
ไหนเราไปฝั่งไหนฝั่งโน้น
ฝั่งนู้น
แม่ค้าเดินไปฝั่งโน้น นี่ก็จะเป็นอโกนิมามาใหม่หมดนะเพื่อนๆคลิปนี้
สวยเนาะอันนี้ชมพูชมพู
อันนี้สวยนี่ ตัวนี้มาใหม่ นะครับมา
นี่ก็ได้มาใหม่
นี่ก็มาใหม่
อ่ะ อันนี้ขายดีตลอดเลย
มา
อ่ะ นี่แหละกวักมหาโชคหรือกวักนำโชค
กวักมหาโชค
หรือกวักนำโชค
หรือกวักนำโชค
ค่ะ
มาเพื่อนๆสวยไหม
อ่ะอันนี้อันนี้ให้แม่ค้าให้ราคารวมส่งไปเลยนะคะอย่างนี้เลย
ราคารวมส่งไปเลย
สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบนี่ใบของเขา
ค่ะ
สวยจริงไหมคะนี่
เดียว ค่ะ
กวักนำโชค
ใช่ค่ะกวักนำโชคหรือกวักมหาโชค
หรืออะไรอีก หรือกวักมหาโชค
ค่ะ
สามร้อยสิบบาทส่งฟรีเพื่อน
ใช่ใช่ส่งฟรีให้อย่างนี้ไปเลยนะ
ๆให้แบบกระถางนี้ไปเลยนะ
ใช่แพ็คยากแต่ให้
อันนี้เป็นแถวนี่แม่ค้าไปเอามาใหม่หมดนะเพื่อนๆ
ใช่
แต่ก่อนตรงนี้ไม่ใช่ชั้นวางอโกนิมานะ
เป็นวาง
ตอนนี้
เล็กๆน้อยๆ
อโกนิมาน่าจะขายดี
ค่ะ ค่ะ
ต่อจากไม้มงคลนะครับเพื่อนๆผมก็
ได้มาสี่กระถาง
อาศัยไปสอบถามแม่ค้าดูนะ
ค่ะ
ว่าเขาขายดี เอาเฉพาะที่ผมไปถ่าย YouTube นะ มาแม่ค้า
ใบก็สวยนี่ได้
ตัวไหนอีก
ได้มาสี่กระถาง
โอ้ยตัวนี้แปลกมากเลย
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญต้นใหญ่มากเลย
ต้นใหญ่นี่ได้หลายก็ได้เยอะมาก
เดี๋ยวให้ดูกอก่อน
ค่ะได้เยอะเลย
อโกนิมาอำนาจเจริญเพื่อนๆ
อำนาจเจริญ ใหญ่นะไม่เล็กนะคะใหญ่มาก
นี่
นี่ลายเดียวกับ
กับเสื้อแม่ค้านี่ครับ
แม่ค้าเลยใช่ใช่ดูหลังใบเขาจะสวยมากเลย นี่หลังใบสวย
อ๋อนี่หลังใบเขาเป็นด่างๆนี่ครับเขามีกระดูกสีแดงนะครับเพื่อนๆเหมือนคุณแผนเลย
ใช่ ใช่ ใครยังไม่มีเนาะสวยมากเลย
ใครยังไม่มีใครมีแล้วก็จะเอาไปอีก
ค่ะ ใหญ่มากฟอร์มกอใหญ่ๆเลย
เพราะชุดนี้ได้มาอำนาจเจริญ
ค่ะ
จะเป็นต้นแบบต้นใหญ่มากครับเพื่อนๆนี่ครับ
ต้นใหญ่มากเลย ค่ะ
กี่บาทไหมคะ
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบนะครับ สองร้อยแปดสิบบาทนะครับเพื่อนๆนี่
สวยมากสวยจริง
ต้นใหญ่มากแต่
ค่ะ มีหกกระถางเนาะ
สองร้อยแปดสิบบาทนะครับ
ค่ะสองร้อยแปดสิบบาท
มา
สวย มีหกกระถาง
ต้นไหนอีก
ค่ะ นี่ก็มาใหม่
มีแต่ต้นฟอร์มกอสวยๆนะเพื่อน
ค่ะฟอร์มกอ
แม่ค้าเอาแต่ต้นกระถางใหญ่ๆมาขายเลย
หลักทรัพย์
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 อโกนิมาหลักทรัพย์
ค่ะ
กี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
เดี๋ยวเราให้ดูทำไมสองร้อยห้าสิบบาท
นี่ใหญ่มากเลย
ที่ใหญ่เพราะเขามีหลาย
สี่ต้นนะคะ เดี๋ยวขึ้นเนี่ยขึ้นแตก
สี่ต้น
หน่อออกมาอย่างเยอะเลย
นี่ครับ กระถางหนึ่งจะเป็นกอนะครับประมาณ สามถึงสี่ ต้นนะครับสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
หลักทรัพย์
ใช่
นะครับ
แล้วก็อะไรเนี่ย
แสงจันทรา
แสงจันทรา
หนึ่งร้อยสิบบาท
ไม่เอาไปร้อยสามสิบพอ
ฟอร์มสวยมากเลยเพื่อนๆหนึ่งร้อยสามสิบมาซื้อหน้าร้านมาซื้อในร้านหนึ่งร้อยสิบซื้อจาก YouTube หนึ่งร้อยสามสิบ
ค่ะ
มา
ค่ะมา
เดี๋ยวให้ดูเขาสวย
สวยมีสองต้นนะ
หนึ่งกระถางมีสองต้น
ค่ะ
มัน
งามๆเลย
มันเขียวกระจีมากเลยเพื่อนๆดูเอาเองนะเนี่ยตามรูปเลยเห็นไหมเนี่ยเขียวอ่อนนี่ครับ
ค่ะ เขียวอ่อนเขียวมะนาวเขียวแบบเขียวละมุนเนาะเขียว
มันโดนแดดได้ไหม
สวย ลำไรค่ะ
ผมว่าถ้าโดนแดดลำไร
ลำไร
มันจะสว่างมากแน่นอนเลยเนาะ
ใช่ใช่กลางคืนก็จะสว่างกว่านี้เนาะ
นี่ครับเพื่อนๆเอาไปแทนหลอดไฟได้เลยนี่ไม่ต้องเปิดไฟ
<laughs> ยังไงเขาชื่ออะไรชื่อแสงจันทรา
แสงจันทราเพื่อนๆหนึ่งร้อยห้าสิบลดเหลือหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ
กลางคืนก็จะสวยมาก สามสิบบาท
สวยงามเป็นฟอร์มกกนะครับ
อันนี้ก็ว่างหนึ่งกระถางตั้งแต่คลิปที่แล้วอันนี้
ตอนนี้
ยังว่าง
ทำไมเขาดื้อจัง
อ๋อสวยนะน้องเขาสวยนะคะ
บอกราคาคลิปที่แล้วกัน
ราคาที่ที่แล้วมันสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยสิบขอชื่อหน่อย
อันนี้เจ้าเมืองราช
เจ้าเมืองราช
เจ้าเมืองราชค่ะ
คลิปที่แล้วสองร้อยสิบคลิปนี้จะขายกี่บาท
<laughs> อ่ะสองสี่ก็ได้อะ
สองร้อยสี่สิบเอาลดทีละคลิป
ลดทีละคลิป
เพื่อนๆรอจนเหลือสิบบาทนะอย่าซื้อ
สงสารคนที่ได้ไปแล้วจังขออภัยด้วยนะที่ขายไปสองร้อยห้าสิบ <laughs> อันนี้ห้าสิบลดห้าสิบบาท
ขออภัยด้วยนะที่ขายไปสองร้อยสิบ เหลือต้นเดียวแม่ค้า เขาไม่มีกลุ่มไงแม่ค้าต้องปล่อยออกไปก่อนเนาะแม่ค้าเนาะ
ใช่ แต่สวยนะแม่ค้าชอบสองร้อยสี่สิบบาท
สองร้อยสี่สิบ สวยงามครับ
ค่ะอ่ะกวักเงินเข้าบ้าน
กวักเงินเข้าบ้าน
จากร้อยแปดก็ไปร้อยห้า
จากร้อยแปดสิบเหลือร้อยห้าสิบบาทนะครับ
ค่ะไปร้อย
คลิปนี้จะมีลดเป็นบาง
ไม่ได้ไม่ได้แบบต้นไม้โละหรือต้นไม้อะไรนะคะคือลดให้
ต้นนะ คือลดให้อันนี้เป็นต้นไม้มาใหม่นะเพื่อนๆ
ใช่ ค่ะไม่ได้ว่าเออโละอะไรนี้ไม่ใช่นะคะ
เป็นต้นไม้ที่แม่ค้าไปเอามาใหม่นะ
ค่ะคืออยากให้ค่ะ
นี่ครับ หนึ่งหนึ่งร้อยแปดสิบเหลือหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับนี่สวยงามกวักเงินเข้าบ้านนะครับ
ห้าสิบบาท อันนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ แต่คงไม่ใช่มหาเศรษฐีแน่นอน
มีกี่กระถางครับ
หนึ่งกระถาง
มีอยู่หนึ่งกระถางครับเพื่อนๆ
อืม
เขามีหลายต้นมากเพื่อนๆ
ใช่หลายต้น
กี่บาทต้นนี้จำชื่อไม่ได้ไม่เป็นไร
สองร้อย ห้าสิบ
สอง สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะสองร้อยห้า
มีอยู่หนึ่งกระถางเพื่อนๆจำชื่อไม่ได้สองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาท
เอาตามรูปนะหมดยังอะโกนิมา
คุณมิน่าเหรอน่าจะ อ้อฝั่งนู้นแต่เป็น
ป่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู นี่นะครับ นี่นี่เออเอาเอาพวกนี้ต่อเลยดีกว่า
ค่ะ
มา
เผื่อใครยังไม่ได้อ่ะช้างกัญจนาค่ะ
ใช่ ช้างกาญจนากี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาทช้างกาญจนานะครับสองร้อยสิบบาท
ถางสิบนิ้วนะคะ
กระถางสิบนิ้วนะครับ
ใช่กระถางสิบ
มา ยกมาเลยไหมคะขยันยก
เพชรราชา
เพชรราชา
ค่ะสองร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ
สวยเนาะแม่ค้าตัวนี้
ค่ะได้ยินว่าแม่ค้าขยันอะไรนะ
ใบเขา ขยันยกนะครับ ให้ยก
ค่ะขยันยกค่ะสองร้อยห้าสิบ
นี่ครับ สองร้อยห้าสิบบาทแล้วไอ้กระถางนั้นถ้าเขามาซื้อที่ร้านขายไหม
ค่ะ นี่หรอ
ครับ
มาใครอยากได้มา
แต่ต้นนี้สวยเนาะ
ค่ะสวยไม่เคย
นี่แม่ค้าเอาไปผูกสองสองต้นรวมกันใช่ไหม
ใช่ใช่สองต้นรวมกัน
แล้วถ้าเขาจะซื้อสองต้นได้ไหมเนี่ยไอ้แบบเนี้ย
มันมีต้นเดียวอะสิ
อ๋อมีต้นเดียวเพื่อนๆ
ใช่มีต้นเดียว
กระถางเนี้ยถ้าเขามาซื้อที่ร้านกี่บาท
พันกว่าบาท
พันเท่าไหร่
พันไม่รู้พันเท่าไหร่
พันกว่าบาทพันเก้าร้อยใช่ไหม
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท
พันกว่าบาทเลี้ยงเลี้ยงเสร็จมันเลี้ยงมาหลายปีมาก
เลี้ยง กี่ปีบอกคร่าวๆหน่อยเลี้ยงมา
ประมาณปีแปดเดือนแล้วมั้งตั้งแต่ตั้งแต่ขนมาจากบ้านนะคะเนี่ย
หนึ่งปีแปดเดือน พันกว่าบาทเพื่อนๆพันพันหนึ่งบาทนะครับเพื่อนๆเนี่ยเอามาซื้อเลยพันหนึ่งบาท
ค่ะ ค่ะแล้วก็สวยมากเขาอยู่ฟอร์มนี้ตลอดเลย
พันกว่าบาท แต่แต่สวยนะครับเนาะ
ค่ะสวย
ใบเขาแบบโดนน้ำไม่ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรเลยค่ะเนี่ยใบเขาชันสวยมาก
เหมือนแบบปกติใบเขาไม่ไหม้น้ำเลยเนาะ
ใช่ใช่
ปกติโดนลมโดนน้ำ
อันนี้ฝนตกใส่ยังไม่เป็นอะไรเลย
สวยงามจริงเพื่อนเนี่ย
สวยสวย
เอาไปตั้งโชว์เลยมา
ค่ะ
ต้นไหนต่อ
อันนี้ดีกว่าอ่ะอันนี้ก็ไม่รู้ชื่อ
ต้นนี้กี่บาท
สองร้อยห้าสิบ
ต้นนี้จำชื่อไม่ได้สองร้อยสิบบาทนะครับ
แต่เขาออกกลมๆอ่ะเรียวกลม
สองร้อยห้าสิบบาทนะครับจำชื่อไม่ได้
ๆสองร้อยห้าสิบ
เมื่อกี้แม่ค้ามาจากไหนมาซื้อเสน่ห์จันทร์
อ่าแม่ค้าดูในช่อง YouTube
เมื่อกี้เหรอ
ใช่ใช่เขามาตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วทีนี้มาซื้อเสน่ห์จันทร์มันหมด
อ๋อ แล้วเขารู้ไหมมือใหม่ลุยสวนมาถ่ายเมื่อกี้
เมื่อกี้เขาบอก
เขาจำไม่ได้หรือมั้ง
เขารู้แล้วเขาเขารู้เขารู้อยู่แต่ค่ะกล้าทัก
เขารู้ ไม่กล้าทักเขาอาย
กล้าทัก เขาอาย
ส่วนมากแม่ค้าลูกค้าจะอายถ้าเป็นอายุห้าสิบขึ้นจะวิ่งมาหา
วิ่งมาหา
จะมาหาแอดเลยถ้าเป็นสาวๆจะอยู่เฉยๆ
ใช่ เฉยๆค่ะอันนี้เศรษฐีเพิ่มทรัพย์
มาต้นนี้ เศรษฐีเพิ่มทรัพย์กี่บาท
ค่ะสองร้อยห้าสิบบาท
สองร้อยห้าสิบบาทมีกี่กระถาง
สถานเดียว
หนึ่งกระถางครับมาครับต่อเลยครับ
ไม่ขึ้น
เม็ดเงินมาใครที่กำลังชอบเม็ดเงินนะ
หมดแล้ว จะหมดอีกแล้วเนี่ยอ่ะ
เม็ดเม็ดเงินถ้าไปเปลี่ยนกระถางจะสวยเนาะไหมคะ
จะสวยมากค่ะ
เม็ดเงินกี่บาท
สองร้อยแปดสิบ
สองร้อยแปดสิบบาทนี่ครับมันสวยนะเพื่อนๆใบของเขาสองร้อยแปดสิบบาทเม็ดเงิน
ค่ะ สองร้อยแปด
มีกระถางเดียวใช่ไหม
อ๋อ
เหมือนกันไหมเนี่ย
เหมือนกันว่างว่างว่างสี่
นู่นๆสองสาม
สี่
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 แล้วกระถางสุดท้ายอะไรอ่ะ
อันนั้น อ่าปริกทอสุโนแต่ว่าหนูว่ามันไม่สวยแล้ว
อ๋อยังไม่ขาย
หนูว่าเดี๋ยวจะไปเลี้ยงเองก่อน
อ๋อเอาไปเลี้ยงเองเนี่ยใครใครอยากได้แบบแบบสภาพนี้ก็โทรมานะ
นี่ ไม่สวยไงก็เลยแม่ค้าก็เลยยังไม่อยากให้เอาไปแบบอุ้ยทำไมไม่สวยเลยอะไรอย่างนี้
มันไม่สวย อืม ถ้าใครอยากได้ก็ เรามาคุยหลังไมค์กับแม่ค้านะแต่แม่ค้าจะเอาไปเลี้ยงเองเพราะมันยังไม่สวย
อันนี้ ค่ะเอาไปเลี้ยงเองเดี๋ยวฟื้นให้เขาก่อน
จะมาฟื้นจะมาเลี้ยงแบบนี้ให้ ฝากเลี้ยงต้นไม้ได้ไหม
ได้ได้
ถ้าเขาซื้อ
ยังไงกวกพรมเขาเอาไปแล้ว
อ๋อนู่น
อืม
มามาขายไอ้ตัวนี้หน่อยเผื่อเขาอยากได้ นี่ไอ้ชุดนี้เผื่อเขาอยากได้
ไม่อยากได้เหรอ
ชื่อบอกชื่อก่อนชื่อต้นใด
อันนี้หลักทรัพย์
ต้นหลักทรัพย์เพื่อนๆ
หลักทรัพย์เมื่อกี้ที่มันสองไอกระถางฟอร์มนั้นสองร้อยห้าสิบ ค่ะ
แม่ค้าเลี้ยงกี่เดือนบอกเขาก่อน
ไปนู่นใหญ่มาก อันนี้เหรออันนี้ก็เป็นปีอยู่นะ
เป็นปีอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆหลักทรัพย์ตั้งแต่มาเปิดร้านมั้ง
เป็นปีอยู่ค่ะ แต่ว่า เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนกระถางให้เขาเนาะเนี่ยมันขึ้นมาใหม่อย่างเยอะเลยนะคะ เนี่ยขึ้นเต็มเลยแต่แต่แม่ค้าไม่ได้เปลี่ยนให้เขาสักที
อ๋อ หลักทรัพย์ถ้าจะขายกระถางนี่กี่บาท
ใช่ พันสอง
หนึ่งพันสองบาทนะครับ
สองร้อย ค่ะสองพันสองร้อย
หนึ่งพันสองร้อยนะครับเพื่อนๆฟอร์มสวยเนาะนี่
นี่นี่นี่ สวยมาก
หลักทรัพย์ ต้นใหญ่นะเพื่อนๆนี่โอเคคลิป
ต้นใหญ่ กบเอามาแทนกบพ่อพรม
เอามาแทนกวักครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นอโกนิมาครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นไม้มงคลนะครับจะได้แบบเพื่อนๆจะได้ดูแบบไม่งงกันเนาะมีอะไรทิ้งท้ายไหม
ทิ้งท้ายนะคะเดี๋ยวยังไงติดตามคลิป
คลิปที่สอง
ปีสองนะคะ อุดหนุนกันเยอะนะคะ
ไม้มงคลนะครับนี่คลิปที่สองไม้มงคลเดี๋ยวผมจะเดินให้ดูก่อนว่ามีอะไรมาใหม่ๆ นี่ครับ
จันหอมปลาย
จันหอมกลายใช่ไหม
ใช่
จันหอมกลายเพื่อนๆนี่ ยังไม่บอกราคาหรอกมาดูคลิปที่สองเอาเองเสน่ห์จันขาวต้นใหญ่ๆเจ็ดสิบเซน
ขาว
จันอะไรเนี่ยครับ
จันหอม
จันหอม จันเงิน
จันเงิน
จันขาว ต้นเล็กกว่าอันนี้แล้วก็จันนาคนะครับอยู่ในคลิป
จันนาค
อี พี ที่สองที่เราจะพูดกันตอนนี้นะแล้วก็แก้วพาราซอนที่ใครกำลังอยากได้นะครับ โอเคครับ เจอกัน คลิปที่สองนะครับสวัสดีครับ